สวัสดีครับวันนี้คุณก็มาอยู่กับช่องชาญยนต์ 2005 นะครับผมก็ กลับมาแล้วนะครับผมพอดีช่วงนี้มีภารกิจเยอะนิดหน่อยนะครับก็กลับมาพร้อมกับ เจ้า Forza 350 Roadsync Type นะครับผมสีเทาแลมโบเนาะอันนี้ก็เป็นรถที่มีเจ้าของแล้วนะครับก็ขออนุญาตรีวิวลงช่องหน่อยนะครับผมสำหรับคนที่กำลังตามหา Forza สีเทาแลมโบนะครับผมก็ทั้งตัว Roadsync หรือตัว Standard นะครับผมราคานะครับตัว Standard เราขายอยู่ที่ 179,000 นะครับผมส่วนตัว Roadsync นะครับผมก็อยู่ที่ 181,000 บาทนะครับผมขายเท่าราคาเปิดตัว Honda นะครับผม วันนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวเจาะลึกอะไรมากมายนะครับวันนี้ก็จะพามาชม สีรอบคันนะครับผมแล้วก็อันนี้เราเตรียมรถไว้ให้กับลูกค้านะครับ รถก็เพิ่งมาส่งเมื่อเช้านะครับผมก็ ท่านนี้ก็จองไม่นานนะครับผม ประมาณ1สัปดาห์นะครับก็ได้รถเลยแต่ว่าโดยเฉลี่ยทั่วไปก็จะประมาณ 1-2 เดือนนะครับในช่วงนี้ ในส่วนของสีตัวรถนะครับแล้วก็สีล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแม็กทองเขาเรียกว่าสี copper นะครับผม โลโก้ก็จะเป็นสีทองนะครับเครื่องยนต์เป็นแบบ 350 cc ESP Plus 4 วาล์วนะครับผมไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับผม มาพร้อมไฟ ESS นะครับผมถัดลงมาด้านล่างเรามาดู นี่นะครับผมผลิตวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผมอันนี้เรียกว่า เพิ่งประกอบไปเมื่อ2วันที่แล้วนะครับวันนี้ก็มาส่ง คลิปนี้บันทึกเมื่อวันที่ 26 นะครับผม กุมภาพันธ์นะ เราจะพามาดูรอบคันนะครับ ด้านหน้านะครับผมตรงนี้ หน้าปัดเลื่อนไม้นะครับตัวนี้เป็นแบบ ดิจิตอล LCD นะครับผมพร้อมกับ ฝั่งซ้ายมือนะครับผมจะเป็นอัตราความเร็วนะครับผมส่วนขวามือเป็นรอบเครื่องนะครับผมไฟแจ้งเตือนสถานะต่างๆก็อยู่บนหน้าจอดิจิตอลนะครับ ด้านข้างนะครับผมสำหรับ Forza ปุ่มก็จะเยอะหน่อยนะครับก็มีทั้งจอยสติ๊กนะครับผมเอาไว้ใช้ควบคุมนะครับระบบ Roadsync นะครับตอนนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งกับ Android และ iOS นะครับผม มีปุ่ม ฟังก์ชันต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายก็เป็นปุ่ม Start แล้วก็ปุ่ม Off Run แล้วก็มีปุ่ม เปิดไฟฉุกเฉินตรงนี้นะครับนี่ ส่วนตรงกลางนะครับ จะเป็นHonda Smart Controller นะครับ ตัวนี้ ด้านฝั่งขวามือจะมีตัว Fuel กับตัว Seat นะครับ ตัวนี้เป็นการเปิดปิดใต้เบาะแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันจะอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ความจุอยู่ที่ 11.7 ลิตรนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดให้ชม นี่ครับผม เดี๋ยวเราดูใต้เบาะกันนะครับผม ใต้เบาะนะครับผมตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ 40 ลิตรนะครับผมโดยประมาณเนาะมีความกว้างมากๆเลยนะครับผม มีที่คั่นมาให้ด้วยนะสำหรับเอาไว้ ใส่ของตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีช่องใส่อุปกรณ์ช่างเบื้องต้นมาให้นะครับผม ก็จะประมาณนี้กว้างมากเลยนะครับ ตัวนี้ชิลนะครับเป็นแบบชิลไฟฟ้าเนาะอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับผม ตัวนี้ปรับได้ 150 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เป็น LED เหมือนกันนะครับผม เวลาเก็บนะครับ นี่แล้วก็ หักอย่างนี้ได้เลยนะครับผมใช้มือหัก เวลาเก็บเนาะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเอาไปแต่งนะครับ ผมจะถอดออกนะครับผม ส่วน ไฟหน้านะครับผม LED พร้อมไฟ daytime running นะครับผมตอนนี้เส้น daytime running ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมทำให้รถดู มีแบบเด่นมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ สำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจนะครับผมตัว Forza นะครับผมทางเราจองไม่นานนะครับคิวสั้นรับไวนะครับผมตัวนี้ขายเท่าราคาเปิดตัวนะครับ ส่วนตารางผ่อนตัวรถซิงค์นะครับผมจะขึ้นให้ฝั่งขวามือนะครับผมของคลิปนะครับ ตอนนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็คือค่าทะเบียนพรบแล้วก็ประกันภัยรถหาย แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0614018839 หรือ 0864664517 นะครับผมอันนี้เราจะอยู่กันที่ชาญยนต์สาขาหน้าโรงเรียนสว่างแดนดินนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตไปรับลูกค้าก่อนนะครับผมสวัสดีครับ